สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีรถ TZR นะคะ เข้ามาเพิ่ม1คันนะคะ ก็มาดูกันว่าเราทำอะไรบ้าง ก็นี่เลยนะคะ ได้มาแบบ
เครื่องเงียบ
เดิมแล้วก็แบบฟุกๆมากเลยนะคะ คือเอามา ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ ชุดสายไฟอะไรก็เดิมปกตินะคะ แล้วก็เสียงเครื่องดีมาก ก็มาเช็คไฟแล้วไม่มีขาด ไม่ได้ตัดต่อนะคะ แล้วก็มอเตอร์ทำงานปกติก็คือ อาการก็จะมีแค่คาบูนะคะ เราเอาคาบูมาปุ๊บก็ ลองมาแช่น้ำมันดูนะคะ แช่น้ำมันก็คือแล้วก็ลองเปิด ถังเปิด ยกถังออกค่ะ เปิดเบาะแล้วก็เพื่อยกถังออก เพื่อที่จะ เอาคาบูนะคะ ออกมาล้าง ทำความสะอาดแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เอา น้ำมันนะคะ น้ำมันใส่ขวดนะคะ น้ำมันใส่ขวดก่อน เพราะว่าถังเรายังไม่กล้า ใช้นะคะ ถังมันจะใสอยู่ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่กล้า เอาน้ำมันใส่แล้วก็เสียบต่อใส่กันแล้วก็สตาร์ทดูยังไม่กล้าก็จะใช้ขวดนะคะ ผลปรากฏว่าก็ติดปกติเดินนิ่งปกตินะคะ คลิปนี้สำหรับรถคันนี้นะคะ ท้ายเป็ดแท้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์แล้วก็
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแอร์ด้วยนะคะ